ผิวดีขึ้นค่ะ แล้วก็ผมดูมีลูกผมมากขึ้นกว่าเดิม สวัสดีค่ะ ชื่อพิกค่ะ อายุ 28 ปีนะคะ อาชีพพนักงานบริษัทค่ะ ก็รู้จักคุณหมอปีใช่ไหมคะ ผ่านพี่สาวมาทำกับคุณหมอปีก็เลยแนะนำมาทำด้วย ก็คือส่วนตัวมาทำ PRP กับคุณหมอปี ก็รู้สึกทีแรกก็กลัว <laughs> กลัวเหมือนกันว่าแบบ PRP คืออะไรมันน่ากลัวมันฟังแล้วมันดูมันน่ากลัวว่าแบบเฮ้ยดึงเลือดหรือเปล่าคลินิกแบบจะมีความปลอดภัยหรือเปล่าเราก็เลยลองศึกษาหาข้อมูลค่ะตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดูค่ะก็รู้สึกว่าคุณหมอให้ความรู้ค่ะแล้วก็ตรงไปตรงมารู้สึกว่าคุยแล้วมันแบบมันคลิกกันนะคะรู้สึกคุณหมอ ไม่ได้ขายของเน้นว่าเฮ้ยทำยังไงคนถึงจะตอบโจทย์กับคนไข้ดีคนไข้มาด้วยปัญหาที่แบบของพี่กับส่วนตัวเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วแล้วก็ผมร่วงด้วย <laughs> ก็คือแบบปัญหาหลายๆอย่างคุณหมอก็เลยแนะนำตัว PRP จะได้ตอบโจทย์ทั้งสองอย่างเลยก็เลยตัดสินใจลองครั้งแรกก่อนเพราะว่ากลัวลองไปลองมาไม่รู้เป็นยังไงค่ะตอนนี้เข้าปีที่2แล้วที่อยู่กับคุณหมอปีค่ะที่ให้คุณหมอดูแลก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้นค่ะแล้วก็ผมดูมีลูกผมมากขึ้นกว่าเดิมค่ะก็สุดท้ายนะคะฝากนะคะให้คุณหมอปีสุขภาพแข็งแรงนะคะรวมทั้งพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่คลินิกแข็งแรงเฮงๆรวยๆต้อนรับ ปีกระต่ายทองนะคะแล้วก็ขอให้กิจการคุณหมอปีนะคะเฮงๆรวยๆขยายเป็น100 สาขาไปเลยค่ะ